เดี๋ยว
อ้อยที่รักของเรา
เดี๋ยวต้องจัดทีละอย่าง
แม่หมากันนี้เอ๊ะจังใดดอก
เดี๋ยวสีดา เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฮ็ดเด้ออีแม่เฮ็ดเองลูกหล่ะ
แม่เป็นหัวจะมองยังหันกะเห็นนะแม่ก็
หึ
หัวก็มุจะหันกะเห็นนะ
บักหลาสิเฮ็ดหยังบักหลานั่งเบิ่งเฉยๆบ่ต้องเฮ็ด ไม่ต้องทำอะไรเลย
ทำกาเจ้าของให้แม่อยู่
บักหลานั่งซื่อๆเป็นกำลังใจให้อีแม่
เอ๊ะ
พอบ่เพิ่งอย่าเพิ่งเอาออกมา
ตาเป็นคนร้ายเลย
นี่แม่บอกให้บอกเอาอีแม่เห็นเนี่ยแม่บอกอยู่แม่ก็เอาบอกอีแม่
เอาออกไปเลยตัวน่ะเหลือแล้วแหละมันมีมานี่เอาตัวนี้ไปอันอยากก็กิน
ผู้ที่รักของฉันก็คือเอาไปไว้
หืม
เจอเรียกผู้ที่ของฉัน
หืม
เอาไปไว้นี่
เว้าอีหยังบ่เข้าใจนั่นดิ
แหละ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสมองสุบอนเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องสบายดียามมันมืดพี่น้องเอ้ยวันนี้เฮาก็สิมาห่อข้าวเบิ่งในพี่น้องของเฮาสิห่อมื้อนี้เต็มกระโตกเด้อสิไหลเลี่ยงสิไหลสู่พี่น้องฟังว่ามีหยังแหน่จักสิครบหรือบ่เนาะอันนี้นะถือว่าแนวกิวแนวกินเนาะพี่น้องเฮาก็สิบ่ได้จำแนกว่าต้องใส่อันนั้นอันนี้แบบว่าเฮาอยากใส่หยังให้พ่อให้แม่ให้ญาติโกโหติกาเฮากินก็คือใส่เนาะพี่น้องแต่มื้อนี้เฮาก็ใส่ทำสีเฮามีเนาะพี่น้องมีหยังแหน่สิมาไล่สู่ฟังหนึ่งหน่อไม้ต้มหมักถั่วแล้วก็ส้มแล้วก็อันหยัง
อ้อยบ่
อ้อยขนมมกหมากไหม้เบิ่งยำออกอุ้ยเฮ้ย
เอาสิเองน้
หมากไหม้ก็สิมีผลไม้ก็สิมีมังกรแล้วก็มะฮุงสุกหมากซีดาหมากแอปเปิ้ลอิหยังครับหมากนัด
มังนะ
แล้วก็หมาก
แล้วก็
หมากเงาะในหมากถั่วดินแล้วก็หมากอิหยังหมากลำไยหมาก
มักกะ
หมากกะทันแล้วก็หมากแอปเปิ้ลหมากส้มแล้วก็หมากอิหยัง
มา
หมาก
เขียบ
หมากเขียบ <laughs> หมากอึ แล้วก็สิมี
ฟักทอง
กอย กอยเนาะพี่น้องอันนี้แล้วก็ อันนี้มาแข่งคมพี่น้อง
แข้งคม
บัดนี้ในกินเฮาก็สิมี
บ้าที่ดอกนะ
ต่อพี่น้องแล้วก็จิโล แล้วก็อันนี้ปิ้งซีน อันนี้ ปิ้งกบ
ปิ้งกบกะปิปลาบ่
ปิ้งปลาปิ้งปลาดุกพี่น้องอันนี้ปิ้งซี้นหมู อันนี้ซอสเด็ดกว่าหมูพี่น้อง
น้องงัวบ่
น่องงัวต้มแล้วเด้พี่น้อง ต้มแล้วเด้อันนี้สุกเรียบร้อยบัดนี้เฮาก็สิได้มาห่อเนาะพี่น้อง ห่อก็คือสิเอาทุกอย่างรวมกันพี่น้องแต่ว่าเขาน่ะตอนเช้าเฮาจังสิได้เอาใส่พี่น้อง บ่แม่นตอนเช้านะตอนสิไปยายพี่น้องเอ้ย สาวหลาก็สิตื่นตั้งแต่ตี 1พู้นแหละ
บ่แม่เอาใส่ตัวนี้ลูกบ่
เออใส่บรรลุเลย ตื่นตั้งแต่เช้าๆพู้นเลยเนาะพี่น้อง
ที่รอจะดับแล้วกับ
แล้วก็สิได้
เอาแม่ คือว่าบ่ใส่
เออก็หาเลือกใส่ สิได้อันไปยายตอนเพิ่นตีกงเดึกมื้อแลงนี่แหละพี่น้องขอนที่แจ้งนี่แหละ อย่าไปบุกล่ะนี่แม่สิเฮ็ด
เอ็มแม่
เฮาก็สิมาห่อบัดนี้
มัน
เนาะพี่น้อง
ลำไย
น้องกันสิเป็นคน เป็นผู้ช่วย
น้องเบิ้ล
เหมือนจะกิน
เป็นผู้
น้องเบิดเป็นผู้สน น้องเบิดต้องอยู่ห่างๆอีแม่อีแม่เฮ็ดแล้วจังมา
ลูกเบิ้ลไม่อยู่เอาไปต้องให้แม่
เดี๋ยวเอาใส่
เอาไปทีละอย่างขอบๆซะก่อนมันจังจื้อเอามาใบตองน่ะ
เอาตัวดิน
อะ
เอาตัวดินเอาใส่ซองบอกอ่ะ
น้องเบิ้ลเป็น
ใส่หน่อยหนึ่งก็ใส่ใส่ซองก็ใส่เอามานะแม่ใบตองนะ ตัวนั้นเลือกแล้วหรือบ่
เป็นแบบนี้
อะ
อันนี้เด้จ้ะ
เอาอันนี้มันเบอะเพาะเรือแล้ว เอาไว้แล้ว
บักหลายอย่าว่าวนออกก่อนได้มันชื่อบ่จื้อนะ
นี่ จะห่อใส่แล้วบ่หูเลย
นี่
ปิดสี
เดี๋ยวสิเอามา
งู กบบ่เนี่ย
ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ
ใส่กบน้ำเอา
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอามือยุบเลยเด้อ
ต่อกัน
ยังอันนี้น้องวัวบ่
เอาไปเถื่อละขางเนาะสิเอาแต่นี้ไป มาแข่ง
น้องงัว แข็งขม
ก็ เอาไปทางขางมันจะก็มันสิอยู่หู
อาการของมึง อันนี้ของอยู่แม่
บักงอ โอ้ย
แต่ละท้องถิ่นก็อาจสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดแบบ บรรพบุรุษพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดแบบนี้เฮาก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ย
ขนม
แต่ท้องถิ่นก็สิอาจสิเฮ็ดแบบไผแบบมันเนาะแต่เฮาเคยเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนี้ไป
ฉีดหมูฉีดหมูบ่เนี่ย เดี๋ยวฉีดอันเดียวกัน
ชิ้นหมู
เดี๋ยวไอ้ดิ
มาไกลไปฉีดน้ำ
บริไลแห้งไปได้ไหม
มื้อนี้ได้อาหารป่า
อ้าว
นางต่อจะใส่แล้วบ่ลูก
เขาลืมแต่นางโต นางโตซองโมย โต
เฮ้ย บ่เฮ็ดได้ แม่บอกนะได้ว่าบ่ให้มาวนแม่เฮ็ดแล้วจังมาเบิ่ง มานั่งเบิ่งเฉยๆบ่ต้องมาเฮ็ดซอย
เออ ไอ้จ้ะกินก็ได้
หาว่าอีกได้ไหม
เดี๋ยวเอามาทีละแม่เสีย
เอามันเผือกจะบดอันนั้นวะ
ก็เอาคือกันนั่นแหละ
เอามันอันเดียวนี่วะ
ไอ้แม่ยังไงชอบมันจะมีเจ้าจัง
พอดีงัวเฮาได้ลูกเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยน้องงัว
นะ
รวมๆกันแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
อ๋อเห็นร้านกูนั่นอีก
แต่ว่าเขาน่ะตอนสลาสิไปย้ายสลาจะกินหนึ่งใส่พี่น้องเอ้ย วันนี้เขาก็สิห่อเมีย สิห่อเดี๋ยวตอนเช้าเขาก็จัง
แม่มันก็เป็นบัวใบตองไห้บอก
ตอนเช้าเขาจังสิเน็บรวมกันกับอันนะ
นะ นะ
เออบักหลานางเบิ่งซื่อๆเป็นกำลังใจให้แม่ซื่อๆก็พอแหละ
เขาเป็นผู้ ทำมันให้แม่บอกเป็นผู้เอา ใบตองให้แม่บอก เออ
นี่แม่สิโฮมกันเมีย ห้อยโฮมกันเมียมื้ออื่นเฮาจังสิห้อย อันจังสิได้เปิดออกใส่ข้าว กับข้าวต้มตัด
โอ้ย
เอาแม่
ไม่ใช่เลยตัวอ้ายเฮ็ดแล้ว
อันโกข้าว
บ่กัน ใส่ตัวเจ้าเฮ็ดแล้ว
ตัวใหญ่
เก็บใส่มันเบิดทุกอย่างเด้อ
มึงเห็นแล้วนะกัน
ตัวบุบเดียว บุดกะขี้โลก เป็นหนังได้กินหลายเป็นหนังได้กินหลาย
ให้ได้กินสำคัญเลยเนาะ
ใช้กันของมือกัน
อยู่พี่
เฮ็ดปากเปิด
หลงงัว
แมว ไล่แมวออกไป แมวสิมากินก่อน
แล้ว กอยกอยกอย น้องเอ้าหมด
แป๊บเดียวเกลี้ยงหมดแล้วบ่
เดี๋ยวเราไปเขากินเด้อ
อันนี้คือของเหมียงพี่น้อง
แต่ที่มันอยู่ใส่กันบ่
เดี๋ยวเราสิเอามารวมกัน เอามา แต่ละท้องถิ่นก็อาจสิเฮ็ดบ่คือกันก็คือสลาว่าแหละพี่น้อง
เก้าอันบ่แม่
แต่ว่าบ้านสลานี่ เดือนเก้าก็สิมีเก้าอันปาดออกให้แม่นี่ก็สิมี เหมียงเก้าอัน หมาเก้าอันแล้วก็ห่อเขาเนาะ ห่อเขาก็เก้าอันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว10เดียว
เหลือ10ก็10
เอาตัวเนี้ยกำลัง
นะ
ขายละ
ก็สิมาเอาใส่กันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องบางคนห่อหมาเขาเจ้าก็สิเอาอันใบตองห่อคือกันแต่อันนี้เฮาซื้อเอาพี่น้องเอ้ย เฮาซื้อเอาห่อหมาแล้วก็สิเขาเจ้าสิใส่ถุงยางเขาก็เอาใส่ถุงยางเลย มารวมกันก็สิประมาณนี้
แล้วบ่แม่
เออ ยามมื้ออื่นจั่งเฮาก็สิได้แกะข้าวใส่อีกพี่น้องเอ้ย
มื้อแลงกูค่อยได้สิไปยา
มื้อแลงที่ของเดิก หมามาเลย
สอง
มันจะเลยไปใส่ หมาสิมากินก็ได้ไล่ออกให้แน่
เอา เอา เอาไปลูก
โอ้ย ขาดเบิดเลย มันบ่แหลม อันนี้ก็ได้ ผู้แหลมไม้ให้ก็บ่แหลม
ใช่แล้ว
สุดมัน แทงไปขาดเบิดเลย
เนาะ แทงเบิ่งบ่
กดเอาให้
สอง
กัน กดโทรศัพท์เอาให้
ฮะ
กดออก
ฮะ
กดออก ออก โอ้ย แล้วเรียบร้อย บัดนี้พี่น้องเอ้ย ห่อข้าวของเฮาก็สิมีสามอย่างรวมกันเนาะพี่น้อง มีห่อข้าว แล้วก็ห่อเมี่ยง ห่อหมากเนาะพี่น้อง แล้วก็ห่ออันนี้เนี่ย เก็บหมากกอกยานนี่นะพี่น้อง เรียบร้อย บัดนี้เอาใส่ถุงเมี้ยนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งสินึ่งข้าว แล้วก็แกะใส่นะพี่น้อง แกะทางก้นมันใส่ แล้วก็เอาไปยายให้บรรพบุรุษ หรือว่าพ่อแม่ของเฮา หรือว่าญาติโกโหติกาของเฮาเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุหม่องสุบ่อน สบายดี สบายดี